คนทักผิด โอ้โหว่ากันว่า เดี๋ยวดู
ครับผมเรามาติดตามการแข่งขัน
เอาเลยครับจังหวะนี้ครับเป็นของใครใจสั่งมาลุย
ฟุตบอลลีกเยาวชนระดับรากหญ้าจังหวัดพะเยากันต่อครับสนามที่ 3ครับ
1-0ครับน้องในสายขึ้นนำจากสเปน ผู้เล่นหมายเลข 30ครับเอาเลยครับมาแผนแบบไหนครับทางด้านส่งทางด้านหมีภูลงมาเล่นนะครับ
โรงเรียนบ้านสันต้นม่วงนะครับผม ครึ่งแรก หนองเล็งทรายนำสองลมอยู่
เอลยี่
1-0 ครับ
แต่รุ่น10 ปีโพเซนครับ ส่งทางด้านของโพเซน ส่งไปเป็นกองหลังครับโพเซนครับนักเตะหญิงครับ หมายเลข97เนี่ยโพเซน
ปองดัน
มาอยู่ที่ ตูมตามหมีผู้นิวยานิสาความคล่องตัวสูงเหลือเกินครับนิวยานิสาเร่งจังว่ายานิสานิวยานิสามาแต่หนีได้เอาเท่าไหร่หมีผู้แต่ว่าดูนะครับทางด้านของโตกลับเลยครับจังหวะเป็นของเข้าปังหรือไม่ครับต้นกล้า มาดู นาทีนี้สุสิทธิ์เป่าให้โพเซนถูกทำฟาว โอ้โหวันนี้ต้องดูว่าเดี๋ยวดูนะครับ เวลาตั้งเตะนี่คนที่จะขออาสาทุกครั้งนี่เป็นโฟโต้นี่เป็นจริงหรือไม่ครับเดี๋ยวดู มีภาพนี่จับตามองให้ดีครับโฟโต้ คุณพ่อนี่ไม่นั่งแล้วครับคุณพ่อในโกเล็ก วันนี้จะมาโชว์เรื่องของศิลปินนะ มาโฟโต้ยิงไก่ไปใจสั่งมาโอ้โหตินตินครับโอ้ไม่ปัดนี่โอกาสเกือบจะเสียประตูครับตินติน มาแล้วครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณนี่ช่วงพักเที่ยงนะครับจบการแข่งขันรอบแรกการแข่งขันดอกบอลนะครับรางวัลลูกบอลจาก King Power นะครับ โอ้โห คนที่ ตัวแทนนะครับคนที่บอกว่ามีทักษะในการดอกบอลนะครับ King Power จัดให้ ดูดีๆหยอนี้สองครับปูตินติน ตินตินเศรษฐพงศ์นะครับผู้รักษาประตูดูครับเล่นไปสั่งไปเลยครับติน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 เสื้อสีเขียวครับแถบสีขาวนั่นน้องตินติน มาโอกาสเหมือนไอติมมาตินตินเซฟอีกครั้งหนึ่งครับ ยานิสา ยานิสานี่มิวยานิสาครับเด็กหญิงยานิสาครับ เอาเลยครับทางด้านของยานิสา พาเพิงได้ไม่ได้ยานิสาโขมัม ดูครับ ถูกตามครับ ตุ่มตามนี่เวลาเล่นไม่ค่อยยิ้มเวลา เคยทำสถิติตีลังกายิงประตูมานะครับสำหรับตุ่มตาม เอาละครับตุ่มตามหมายเลข14ดูนะครับว่าหนองเลงซ้ายยังนำอยู่นะครับ ส่งผู้เล่นอย่างทางด้านของเกมนี้ น้องขิมโอ้
โอ้เรียบร้อยครับส้มหล่นครับ
เอาจนได้ครับโอ้โห
จังหวะนี้ครับ
ดูครับ
นี่ฮะ
เผลอไม่ได้เลยครับว่าวันนี้นี่ทางด้านของเข้าปั้น ผลงาน2-0นะครับรุ่น10 ปี โอ้โหวันนี้นี่ หนองเล็งทรายเขาบอกว่าวางแผนมาดี
ปล่อยประตูปล่อยประตู
จังหวะนี้มันมาดูครับ แม่บุกเยอะนะครับ สองลมบุกเยอะบุกเยอะก็จริงนะแต่ว่าจังหวะโต้กับ ไปเผลอครับ เอาเลยครับจังหวะนี้เน้นๆเลยครับทางด้านของส่งทางด้านกีตาร์ไปเป็นกองหลังครับกีตาร์ ไม่มีเสียงถ้าไม่มีสายชีวิตไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอเลยครับ
แตะก่อนแตะหนึ่งที
กีตาร์ครับ โรงเรียนบ้านสันต้นม่วง
ไม่เป็นไรไป
เทศบาลตำบลเดิมราชครับมาดู วันนี้
คุมจังหวะไว้
มาดูครับโฟเซน เกมนี้ก็ต้องลุ้นต้องดูเลยครับ
2-0ครับถือว่าลูกตะกี้นี่ส้มหล่นเลยนะฮะแล้วก็บ่พลาดครับนี่สำหรับน้องข้าวปั้น
มีการ ดูว่าเป็นการทุ่ม โอ้ของ หนองเล็งทราย FC โดยข้าวปั้นนะครับข้าวปั้น
ขึ้นหน้ามาปัดขึ้นหน้ามา
เวลาพูดเล่นๆภาษาบอลนี่เขาจะบอกว่าลูก
ปัดขึ้นหน้ามา
19 นาฬิกาครับนี่คือลูกทุ่ม มาเลยครับทางด้านของน้องคิม มาคิมใจวงเหมือนกันนะครับนามสกุลใจวงมาโฟเซน โฟเซนนี่เป็นน้องสาวของโฟกัสมา ต้นกล้าลันล่าลันล่าต้นกล้าขอใจฉันคืนได้ไหมนะครับหนีผู้พลิกหาจังหวะนะครับตอนนี้ครับทางด้านของตูมตามตูมตามตามช่องว่าจังหวะนี้
โอ้ของขบอลเยอะแล้ว
แฟงยังไม่มีจังหวะยิงครับ โอ้โหความตั้งใจนะครับเดี๋ยวดูนะครับความคึกคักมาเลยแปลว่าคึกคักอะไรว่าคุณครับมิวยานิสาหรือว่ามิวสิกเมงดังไม่ได้เอาเลยครับ ตาตาดักไว้ได้ต้นกล้าเสริมไปที่ตูมตามตูมตามตูมตาม ติดเซฟโอ้โห
กินบังดี
ติดเซฟของตินตินครับมายังไม่ได้ครับ
ชอบใจท่าที่มันเชฟได้
วันนี้ตินตินนี่โอ้โหไปไหนมาไหนยิ้มเลยครับ
แต่ถ้าโดนยิงเข้านี่เดี๋ยวจะแหมแบบหนึ่งนะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ วันนี้มาดีครับตินติน เศรษฐพงษ์ชัยวงศ์
นี่ครับสีสันของน้องเลงซ้ายครับต้อง
ดูนะครับว่า โอ้ยิงตลอดคิดเท่าเสมอครับสองลมครับ
เชียร์หน่อยครับ น้องติ้นนะ
หนองเลงทรายน้ำเงินครับ
ปัดชิกปัดปัดปัด
สร้างสรรค์สีสันนะ
เลงทรายนำอยู่นะครับหมายเลข 10เป็นข้าวปั้น16นั่นทางด้านของตาต้า
เป็นเด็กอารมณ์ดีครับ
คนนี้ครับตุ้มตามนี่ต่อตุ้มตามครับแฟงครับ แฟงสองลม มาดู เอาละครับจังหวะเป็นของใครใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยครับโพเซนโพเซนให้ต้นกล้าสองลมสองลมยกขึ้นมาติดกีตาร์ ดูความตั้งใจของยานิสาครับเด็กหญิงยานิสานี่เขาบอกว่าอนาคตก้าวไกลครับมาความคล่องตัวสูงครับแฝงโชว์ไป ใจสั่งมาคิม ติดทางโพเซน รุ่นนี้ มาดูครับมาดู
ปัดวิ่งปัดวิ่ง
ตาตา เข้าปั้นลูดไปมา ดู
เยี่ยมโอ้ 3-0 ครับแม่
โอ้กลับกลายเป็นว่าเข้าปั้นประตูที่3ครับลูกนี้ต้องยอมรับเลยว่าแตะหนีครับไม่ยิงสวนครับพยายามแตะหนีห่างไปหนึ่งจังหวะมีช่องว่างปั๊บนี่รับทันที3-0ครับเอาเลยครับ โอ้โหวันนี้นี่เอาเลยครับเป็นอะไรที่สนุกเลยครับเดี๋ยวยานิสาบุกเยอะบุกเพลินมาที่ตุ่มตามสองลมอยู่ที่หมีภูหมีภูยิงจังหวะยังไม่ให้ครับ โอ้วันนี้นี่ใครมีโอกาสตีใครแตกได้ไม่ได้ครับตุ้มตามตินติน ตินตินห่วงลูก เป็นยุคนักร้องดังเมื่อก่อนก็สอนเพชรสอนสุวรรณครับ อุ้มลูกน้อยตามเมียมาดูตินติน เอาเลยครับตอนแรกของเข้าปั้นอีกนะครับหนองเหลงทรายลาล่าลาล่าตาตา มาดู เดี๋ยวยานิสาเดี๋ยวดูฮะต้นกล้าครับ โอ้โห ต้นกล้าหมีภูข้าวปั้น เอาเลยครับจังหวะนี้ครับดูดีๆมีวันนี้แจ้งให้ทราบนะครับว่าจะมีการแข่งขัน
อุ
หลังจากเสร็จรอบแรกนะครับ
้ยลูกนี้ปั่นไซส์แหมไม่ตรงกรอบแล้วนะตรงกรอบนี่เรียบร้อย
ปั่น เรื่องของกิจกรรมแข่งต่อบอลครับรางวัลลูกฟุตบอล King Power
เลย ข้ามตัวติ้นไปแล้วนะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ดูโค้ชเก่งจัดให้ King Power นี่ ว่าเป็นรายการดังเลยครับมาดูครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เอาเลยครับตอนนั้นของ มา อุปกรณ์กีฬา King Power จัดให้ คนจะได้เห็นแล้วครับว่าวันนี้
ลูกนี้ฟรีคิกครับต้องดู
กิจกรรมดีๆตรงนี้ เริ่มด้วยใจไปด้วยกันนะครับ
เส้นของติ้นแล้วครับ
ตึกยังรู้พังสตังยังรู้หมดไม่ตีสวยสดไม่หมดเหมือนสตัง เอาเลยครับสรรสร้างโอกาสนาทีทอง มาดู ต้นกล้าเปิดโค้งมาแล้ว
จินตนาการเรียบร้อย
ที่เข้าไปต้นกล้าสวยงามเลยกันว่าตินตินบอกว่างงเลยครับ
โอ้นี่
งงเลยตินตินบอกว่างงเลยงงเลยปล่อยมาได้ยังไงตินตินงงเลยเอาละครับนี่1-3แล้วครับ
บอกแล้ว
แม่ตินตินนี่โอ้โหมีท่า action สวยงามเหลือเกินครับนี่ โอ้ตินตินยังงงตัวเองว่าฉันเสียประตูไปได้ยังไงครับนี่เอาส่งซิกว่าฉันงงฉันงงครับเอาแล้วครับ1-3ครับไล่มาแล้วครับตอนนี้ต้องรู้ว่าเอาแล้วครับคึกคักเอาแล้วคือว่าคึกคักรักว่าฮักคุณ สองลมมาดูว่าเข้าปั้นหนองเหลงสายต้นกล้าหมีภู มาดูที่โป๊บโป๊บสักการินแต่หมีภูขอใจฉันคือหมีภูกาชากลากเลยหมีภูขอไปเอง แต่วันนี้ต้องดูว่าทางด้านของเปตองนะครับน้องเปตอง น้องปิงปองครับคนนี้ครับปิงปองนี่10โอ้โหดูครับ
ลืมจับเวลา
22นั่นปิงปอง โอ้ โอ้โหยังงงตัวเองไม่หายครับตอนนี้ครับตินตินบอกว่าป้า มันเป็นไปได้ยังไงครับฝันสลายดอกฝ้ายบานครับโอ้โหดูครับยังคาใจไม่หายครับ ตินตินนี่เขาบอกคาใจไม่หาย โอ้โหวันนี้นี่เดี๋ยวดูนะครับว่าฟุตบอลลูกต่อไปนี่ตอนนี้หนองเลงทราย FC นำอยู่นะครับ3-1มาดู
ปองทุ่มปองทุ่ม
ว่าวันนี้หมายเลข10เป็นข้าวปั้นครับ เดี๋ยวดูครับที่12นั่นด้านของปิงปองแต่ว่าแฟงพยายามจะกดครับ มา โอ้โหเศรษฐพงศ์ครับชัยวงศ์ ตินติน
ดูบอลดูบอลดูบอล
ผู้รักษาประตู
ปิงปองกลุ่มเจอีนี่อันตรายครับ
ดูนะครับ เล่นไป action ไปครับตอนนี้ครับเริ่ม action ครับมี action แล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับตินติน วันนี้ ผมสักการินหมีภู ตามช่องว่างแต่ว่า เข็มชัยวงศ์เข็มตาหนีเจอกับโพเซนโพเซนเต้นแบบประกบพี่ไปดูหนูไปด้วยครับเข็มไหลบอลไม่เข้าปั้นเข้าปั้นหาช่องเข้าปั้นแต่จังหวะหนึ่งดูว่าต้นกล้า
แทงปั้นเลยปั้นเลย ปั้นว่างปั้นว่างปั้นว่างแทงเลย แทง
โอ้โห
พยายามเข้าไป
หนากว่า
มาเล่นให้เข้าปั้นเล่น
รถปิกอัพจนกับรถถัง
ยากนะครับเดี๋ยวดูว่าไปไหนไปด้วยนะครับ วันนี้ จะมีฟุตบอลหญิงนะครับ
ปองนะปองดันขึ้นมาปิงปอง
SCM เจอกับผู้ปกครองหญิงจากสองลมผู้ปกครอง
ดันขึ้นมา
SCM วันนี้เดี๋ยวเราต้องจับตามองหลายๆคนนะ มาดูจังหวะทางด้านของปมสักการินตื้อปมสักการินตื้อแม่บังครับกีตาร์บังครับดูหมีภูไม่ท้อครับหมีภู ไม่ได้ครับหมีภู จังหวะครับ มาดูเอาเลยครับทางด้านของน้องเลงทรายใจสั่งมาลุย
เฮีย
ไปดูรุ่น12 ปีทางด้าน STM กับทางด้านหนองเลงทรายครับ หรือว่า วันนี้
มาบอลมาบอล
ต่อไปจะเป็นผู้ตัดสินธวัชชัยเชื้อเมืองพานนะฮะ ต่อ ดูว่า โอ้โหดูทางด้านของเกมนี้ต้นกล้า เข้าปั้นนำอยู่โอ้เล่นง่ายขึ้นเลยครับจังหวะนี้โอ้หนองเลงสายฉีกทุกความมันหนองเลงสายเข้าปั้นครับโอ้ จับได้เป็นหนึ่งเลยครับเข้าปั้น วันนี้แจ้งให้กับทุกท่านนะครับถือว่าเป็นข่าวดี ก่อนที่นักเตะหญิงผู้ปกครองจะลงเล่น จะได้รับเกียรติจากศิลปินนะครับ ว่ากันว่า ฟังแล้วไพเราะไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกิน พี่มนต์บางมูลนะโกเล็ก จะมาโชว์ศิลปินเดี่ยว สองบทเพลง
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มเข้าทีละคน
ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่าดูครับว่าจังหวะ โอ้โต้เนี่ยผู้รักษาประตูของโกเล็กครับวันนี้คุณพ่อจะมาเป็นศิลปินนักร้อง โอ้โหดู ก๋วยเตี๋ยวนี่ถ้าหลายคนไปในเมืองพะเยา เลยทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปให้เลี้ยวซ้ายครับเข้าไปครับให้กำลังใจโกเล็ก ก๋วยเตี๋ยว ใส่สูตรพิเศษเขาบอกว่าโกเล็ก ไปแล้วอิ่มตลอดคิดทอดเสมอ ราคาเป็นกันเอง โกเล็กเข้าไปซอยนั้นนะครับ เอาเลยครับมาดูครับป้ากดดันไม่แล้วครับหมีภูสั่งกันครับหมีภูมาดูทางดาวราคาขีบใจวงนะยังอยู่ที่ขีบใจวงโฟโต้ โอ้โดนนำอยู่นี่ต้องดูว่าการแก้เกมครับ การแก้เกมแข่งขันในครึ่งหลังเลยครับตอนนี้ เอาเลยครับมาแล้วนะของติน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 มีท่า action นะครับท่านผู้ชมจับตามองให้ดีครับตินตินถ้าเกิดไม่เสียประตูเขาจะมีท่า action ผู้สินเป่าเป็นหมดเว้ลา
โอ
โอ้โห เก็บ3 แต้มได้ครับโอ้โห
3-1 ครับ
วันนี้หนองเลงทราย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โอ้
ยังเดี๋ยวต้องเจอเขาแมตช์ชิงอีก
ตินจักรพงศ์
ไปขอบคุณโค้ชก่อนแล้ว
เอาเลยครับฟุตบอลคู่ต่อไป
แล้วขอบคุณโค้ชก่อนแล้ว
หนองเลงทราย FC กับ STM นะครับ STM ตอนนี้
ครับขอบคุณครับเยี่ยมมาก
ดูนะครับรุ่น 12 ปี STM